มื้อนี้สาวหนองคายมาเก็บเห็ด เก็บเห็ดกะหมานคือเก่า เห็ดออกหลายอยู่มื้อนี้ก็ได้ มื้อวานก็เก็บไปได้เคิ่งหนึ่ง มื้อนี้ก็มาเก็บไปอีกครับ ครับ สวัสดีครับ เอฟซีสาวหนองคายที่คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันคือเก่าครับมื้อนี้ วันที่ 8 ตุลาคม 2568 นะครับ ซึ่งมื้อวานนี้ก็เป็นมื้อออกพรรษามื้อวานนี้ มื้อนี้เฮาก็มาหาเก็บเห็ดเก็บหาวกันครับ ไปกิน ซึ่งสาวหนองคายพ้อไว้แล้วครับ ไปลุ้นไปเบิ่งกันเลยครับ
ตีมุ่นตีแหลกเบิดนะ มุ่นๆ นี่ไปล้าง ไปล้างไว้ตอนอันนี้สงสัยบอกมาก็เป็นไหม นี่บอกมาเป็นอันนี้ไหม โอ้ยเนาะ บอกมาก็เสียดายเด้คุณน่ะ
เอาไปหาเก็บก่อน บัดค่อยลุ้นกัน
เอามันอยู่นะ มันนี่นึกว่าสิบ่มีแมวมากินเนาะ สัตว์ป่าก็มากิน แมวบ่กิน สัตว์ป่าเพิ่นมาหากิน โอ้ย เออ เสียดาย มุนแม่งมันหันให้บ่เป็นดอกเลย นี่ล่ะว่าสิได้เป็นพญา มากินแต่ซอย
ดอกงามเลยเนาะ
หม่องนี้มันนั่น นี่ละ นี่อยู่หม่องนี้ละ ที่ว่าเป็นดอก
เห็ดน้อยอีหยังซั่น
ถ้าเห็ดอีหยังวันนี้ เห็ดปวกกิกวะ ป๊าด คือยากสิไปล้างเด้วันนี้ เพิ่นว่าเพิ่นสิได้เห็ดดีๆ ใส่ฟิตมันบ่แม่นเด้อนี่
เอาเคียงกันมาได้ บ่เป็นหยังเด้
บ่
มื้อเช้า
ตอนมื้อเช้านี่ เออ มันเฮ็ดตอนใดซั่นน่ะ นึกว่าแต่มื้อคืนนี่บ่แม่นบ่
มื้อเช้ามา
บ่แม่นดอก
มาส่องเบิ่งอยู่
มื้อเช้านี่นะ
มัน 3 โมง 4 โมงนี่นะ
บ่เป็นหยังกันบ่ เอ้า บ่แม่นแมวอีหลีติซั่น
สัตว์อีหยังบ่
บ่ คันนี้อันฟานมันต้องมายามคืน
ได้หลายแล้วตัวนี้ข้าวเดียว
คันมันบ่มุนแฮงสิหลาย อันนี้มันบ่เป็นดอก โอ้ย กะตานี่เนาะ
ถือไป มีอีกบ่ ได้ล่ะ
โอ้ย พุ่นนะ เอ้า เพิ่นฮู้จักฮอดถอนออกมาพุ่นเด้อ
โอ้ย แม่นหยังเนาะบาดนี้ เสียดายเด้
เสียดายมุนหมดนะพี่น้องเอ้ย
เอาเลย เอาแต่ดอกมัน
เอาแต่ดอกมัน ว้าย เป็นมุน มุนเป็นอัน สีกออกเลย มันหัวกระถอน มื้อเช้ามาเบิ่งอยู่แม่นบ่ มีหน้าที่ถ่ายแล้วก็เอาหาเอามุมเอาตัวเนาะ เอ้ย เบิ่งนี่เนี่ย
แม่นหยังมาเฮ็ดมันนี่ ป๊าด
เบิ่งเนี่ยนะ เป็นหยังคือมาถอดมาจังซี่นี่แหม เห็นไหม มุนหมดเลย
มันยังกินวิจัยเบิ่งกันนะ สงสัยสัตว์ที่มีเล็บ
มีเล็บ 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 คันว่าฟานนี่ มันสิบ่มุนกว่านี้ติฮะ
บ่มีฮอยกินฮอยเคียสิเอามือมาเคียเห็นสิ แม่นหยังนี่ แม่นหยังนี่ เคียเบิ่งอะนะ
มันคือดำคือมุมคือมุมแท้ติ
คือเป็นตาหวานแต่
เอามา
เห็ดหวานนะครับ
ไปแกงแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ไปแกงใส่บักบวบแซ่บ แกงสองเทื่อแล้วก็แซ่บทั้งสองเทื่อ อันนี้สิไป โอ้ เปื่อยหมดเลย ดีแต่ว่ามื้อคืนฝนบ่ตก คืนฝนตกแฮงสิอันบ่ได้เลย อ๋อ พุ่นน่ะ เอ๊ะ มุนก็เอา
น้อง โอ้ อยู่ใต้ท้อง
เออ ตัวนั้นก็แม่น ก็ค่อยล้างเอา
บ่ละ บ่ละ เบิ่ง เบิ่ง เอานี่ก่อน เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งกันนะ เอ๊บ อันนี้แม่นเห็ดหยังอยู่คอนหน่อยๆ นี่
เห็ดตีนกับแก่ปะ อู้ อ่อนๆ อยู่นี่ ซุปก็ได้ อ้า ดอกเดียว
อ๋อ อยู่ใต้นั่นก็มี
พี่น้อง ง่ายไหม
เข้ามาในพี่ บ่มี นี่เราหักใหม่
อันนี้แล้ว
อยู่ข้างคอกงัว
เก็บอยู่บ้านนี่พอดี ปกติของเพิ่นนะแฮะ มันแฮงขาตื้นอยู่แล้วเนาะ
ทางคุณเก็บเบิดแล้วบ่
ฮะ
ทางคุณ
ปกติเห็ดตัวนี้เพิ่นก็เห็ดขาตื้นๆ จ้ะล่ะ
ว่าสิได้เต็มตา
เออ ว่าสิได้เต็มตา แล้วเท่านี้ก็หลายแล้ว แต่ว่ามันมุน ไปล้างเอา ไว้จะซุปใส่บักเขือเอา บักเขือ เขือเฮา บ่ได้เฮ็ดได้บ่เนาะ
บ่
เออ เฮาก็เจ็บไปนำไปนำนี่ มันขึ้นมาใหม่ ไปล้าง สิไปล้างได้บ่นั่นนี่ มันเปื่อย
โดนฝนเมื่อคืนนี่
เออ วันนี้แฮงมันมี
นี่ดอกน้อยมัน
บานละ โอ้ย เบิ่งอันนี้นะ
เออ อันนี้งามกว่าหมู่ มี
อันนี้พี่น้องเลย งามขนาดเลย
เออ ไว้แต่ใส่ปกนี่ เออ เอามือสดมาก
กระทายตัวน่ะ เออ เออ พุ่นน่ะ
อ๋อ เห็ดดำ อีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่เอ้ย เฮ้ย เอา งัดมา
โอ้ เป็นเชื้อรา
พอเดียว พอเดียว
โอ้ เก็บมื้อวานแล้วก็แล้วเนาะ อันพ่อใหญ่ล้วนมา
เมื่อวานมีอุปสรรค เมื่อวานนี่เสียงดังก็เลยปิดไว้ ก็เลยเกิดการล่าช้ามา อายุเพิ่นแก่มาเพิ่นก็
จักสิล้างได้บ่ อุ้ย อันนี้บ่ได้
ไหน เป็นหยังคือบ่ได้ มันเกิดหยัง
มัน อันนี้ขึ้นราหมด โอ้ย พุ่นนะ บ่ได้ บ่ได้ เอาไว้เพิ่นเป็นเชื้อ
สาเหตุมันเป็นนำหยังคือได้ขึ้น
เป็นรา มันเฒ่านี่แล้ว
อันนี้กินบ่ได้ครับ อันนี้กินบ่ได้
พี่น้อง ขึ้นราหมด
เสียดายอยู่ โอ้ย เสียดาย เสียดาย เสียดาย
ปีหน้าไป เพิ่นเกิดปีหน้า ไปกินของดีมา
นี่แหละครับ ผลงานสำหรับแลงนี้เนาะครับ นี่พอได้ป่นแซ่บๆ อยู่จ้ะ
นี่ได้หลายเติบอยู่ดอกพี่น้อง
เก็บได้หลายอยู่มื้อนี้
แต่ว่า
หลังจากเลิกงานมา เลิกงานมาเฮาก็มาเก็บเนาะครับ เลิกงานมา เลิกงานมาก็มาเก็บ ไปให้อาหารวัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเก็บไปไว้ถ้ากินเนาะครับ พอได้กินนี่ละ นี่นะครับ หาอยู่หากินของธรรมชาติปีละครั้ง ครั้งละปี หาอยู่หากินธรรมชาติ จะออกเฉพาะช่วงฤดูหนาวเด้นี่ ช่วงฤดูร้อนเฮาก็หากินเห็ดดินเห็ดหน้าแหล่ไปก่อน เห็ดกอเห็ดไข่ เห็ดมันปูก็มีอยู่บนเขา อันนี้เฉพาะช่วงนี้มันจะอยู่ข้างฟาร์มเฮา เอามาเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วบัดนี้ เดินทางกลับเข้าห้องนะครับ เอาไปล้าง เอาไปล้างไว้แล้วก็จะใส่ช่องฟรีซไว้ เฮาก็ทำเป็นใส่ถุง ถุงละพอดีกินแหละครับ พอดีกินสองคน พอดีกินอิ่มสองคน เฮาก็ใส่ถุงไว้ แพ็คไว้ เฮาก็ยามเวลานั้นมาละลายกิน เฮาก็ง่ายๆ เนาะครับ
นี่เห็นบ่ ตอนเพิ่นอยู่อันนี้มันน้ำเฮาเดียวบ่เห็นปานใดเด้ แล้วก็เพิ่นสะเด็ดอันนี้ออกเลย เห็นสีดำๆ นี่เห็นบ่ ส่วนมากสิเป็นใบ ใบเพิ่นเนาะ ผู้ลางคนเห็นแล้วก็บ่กล้ากินเด้อพี่น้อง ว่าเขาเจ้าบ่เคยกิน แต่ว่ามันบ่มีไผดอกที่ว่าไปหาเก็บเห็ดเป็นตัวนี้ บ่เห็นจ้ะ ถ้าเฮามาอยู่นี่เฮาก็มาเฮ็ดแต่งานเนาะ อันนี้สาวหนองคายก็ไปเก็บหม่องอื่นก็บ่เห็นดอกพี่น้อง เนาะ ที่อยู่ทางหลังเพิ่น มักสิมีสีดำๆ เป็นจุดเป็นจุดนั่น ล้างยากๆ แต่ก็หามาแล้วก็คร้านล้าง นั่นมันล้างยาก แต่ไปหาก็อยากได้ มันเป็นลื่นๆ นี่ คันบ่ลูบก็บ่ออกเลยเด้อ อันเป็นลื่นๆ ว่ามันถืกน้ำนี่มันสิไหลลื่นๆๆ ออกบ่ น้ำก็ไหลผ่านซื่อๆ อันนี้ก็บ่ไหลออก ต้องมาพี พีนำร่องกีบเพิ่นหั้นออก เห็นบ่ นี่ ใบเพิ่นนั่น นี่ ใบเพิ่นน้อยๆ แหลมๆ เข้าไปในร่องกีบ อยู่หั่นล่ะ คันบ่ไปพีอัน ใส่น้ำให้เพิ่นไหลผะสะออก โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง ได้ล้าง เกลี้ยงมิลินเลย ปิ้งย่าง ตกใจว่ามันอิหยัง เดี๋ยวเขาไป กินข้าวปะ ได้แล้วล่ะ